หลังจากทำเอาแฟนๆฮือฮาไปตามๆกัน เมื่อ พีพี กฤษฏ์ อำนวยเดชกรและ พี พี เค อาร์ ไอ ที Entertainment สร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดเส้นเรื่องเดิม RERUN พร้อมเปิดตัว พีพี กฤษฏ์ Short Film เส้นเรื่องเดิม RERUN ให้ทุกคนได้รับชมไปเมื่อวันก่อน และได้กระแสตอบรับอย่างท่วมท้นจากแฟนเพลง ล่าสุดปล่อยมิวสิกวิดีโอออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันทาง YouTube พี พี Krit Entertainment โดยซิงเกิล เส้นเรื่องเดิม RERUN โปรดิวซ์โดยเจฟ ซาเตอร์ แนวเพลงสไตล์ emotional synth-pop บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่เคยผิดหวังในความรักซ้ำๆ จนเกิดความกลัวว่ารักครั้งใหม่จะจบลงแบบ เส้นเรื่องเดิม โดยได้นักแสดงหนุ่มสุดฮอตอย่าง นายณภัทร เสียงสมบูรณ์มาร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอและ short film อีกด้วยพีพี กฤษฏ์กล่าวว่า หลังจากปล่อย short film ไปให้แฟนๆได้ชมกันแล้วกระแสตอบรับดีเลยครับ สิ่งที่เราอยากสื่อสาร ถ่ายทอดออกมา message เหล่านั้นไปถึงคนที่ได้ชม ก็ดีใจครับ รวมถึงหลายๆ คนบอกคิดถึงงานแสดงของพีที่ห่างหายไปเกือบสามปี การได้ชม short film ก็คลายความคิดถึงไปได้พอสมควร และวันนี้ก็ได้ปล่อย เอ็ม วี ออกมาให้ได้ชมกันแล้ว เรียกได้ว่าเป็นการ recap มาจากตัว short film รวมถึงเพิ่มเติมเส้นร้องเข้าไปเชื่อว่าเมื่อแฟนๆได้รับชมแล้วจะได้อีกรสชาติหนึ่ง อีกความรู้สึกหนึ่งในการรับชมแน่นอนครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ